สบายดีเด้อจ้าพี่น้องกับสบายดีเด้อจ้า ได้เวลาพักเที่ยงแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้ดาวก็ปิดโฮงสีพักโฮงสีเป็นที่เรียบร้อยจ้า ได้เวลาพักเที่ยง ตอนนี้เวลาประมาณกะ สิบสองโมงปลายๆนี่แหละพี่น้อง ดาวสีขาวแล้วอยู่ประมาณตอนนี้สีแล้วอยู่ สิบสอบพี่น้อง โอ้ ถือว่า เกินคาดเนาะ ดาวสีเริ่มสีนี่ประมาณเวลาประมาณ แปดโมงปลายหาแปดโมงครึ่งนี่แหละพี่น้อง ดาวสีได้ สิบสอบจ้า ตอนนี้ก็ยังเขาทั้งเบิด หกสอบ พังเบิ่งตอนแลงบางทีดาวกะ สีบ่สีเบิดเพราะว่าบางเจ้ากะมีอยู่ บางเจ้าแม่นเพิ่นสีหลายสอบเนาะสีสามสอบเฮาก็สีให้เพิ่นก่อนสองสอบก็จงไว้สอบหนึ่งเฮาก็สิบ่หักโหมหลายเนาะก็ สิบ่หักโหมตัวเองปานใดสิบ่เร่งปานใดเพราะว่า สีให้เขาเจ้าสองสอบก็ถือว่าสมควรแล้วถ้า เฮาก็จงไว้สีมื้ออื่นพี่น้อง ค่ะเฮาหักโหมตัวเองหลายก็เมื่อยเนาะ นี่จ้าข้าวที่ดาวสีแล้ว ทั้งเบิดสิบกระสอบตอนนี้ยังอยู่หกกระสอบจ้า ตอนแลงประมาณบ่ายสามเราจั่งค่อยมาสืบต่อเดี๋ยวสิลงเมือ อาบน้ำพักผ่อนเช้ามีแฮงกินข้าวเที่ยงจ้า แต่กี้ว่าที่อัน หายมักนาวใส่ถุงไปฝากป้าขายที่ตลาด มีข่าวดีพี่น้อง มีลูกค้าโทรมาสั่งมักนาวห้ากิโลจ้าเฮาก็สิบ่ได้หายไปฝากป้ามีแต่เฮาสิเอาไปส่งลูกค้าอยู่ในบ้านห้ากิโลมักนาวที่ดาวเก็บวานนี้ก็คือสิพออยู่พี่น้องห้ากิโลเนาะเฮาก็สิบ่ได้ลงตลาดแล้วก็แต่กี้เฮาวางแผน <laughs> วาง วางแผนไว้ว่าสิทางสีข้าวแต่กี้คิดว่าข้าวสิบ่ได้หลายเนาะเฮาว่า สีข้าวคาบเช้าหาบ่ายและประมาณบ่ายสองบ่ายสามเฮาก็สิลงตลาด แต่ที่แรก ดาวก็เลย บัดนี้ได้ข้าวหลายเนาะเราก็เลยเปลี่ยนแผนว่าสิหายมักนาวใส่ถุงไปฝากป้าขายบัดนี้ลูกค้าโทรมาสั่งเราก็สิบ่ได้ลงตลาดจ้า เราก็สิสืบต่อสีข้าวมีแต่ประมาณจักโมงประมาณบ่ายสองเราก็สิลงไปซื้อกับข้าวพี่น้อง นี่ได้เวลาพักเที่ยงตอนนี้เราก็สิลงเมือเฮือนสวน นี่จ้าดาวได้หมากกระถินทั้งแก่ทั้งอ่อน มื้อนี้ดาวสิเฮ็ดเมนูตำหมักหุ่งจ้ะพี่น้องตำหมักหุ่งกินเที่ยงเด้อจ้า โอเค เดี๋ยวดาวลงมาเฮือนสวนก่อนเด้อเดี๋ยวสิถ่าย อันนั้น เดี๋ยวดำจะโชว์ <laughs> เดี๋ยวดาวจะโชว์ฝีมือการตำหมักหุ่งพี่น้องมื้อนี้ ไปจ้าลงมาเฮือนสวนกัน ตอนนี้เฮากะลงมาเฮือนอาบน้ำอาบทาเรียบไปที่เรียบร้อยพี่น้องมาเตรียมตำ
สบายดีป่าลุง
ส้มตำ
สบายดีป่าลุง
อ๋อเอปลาแดกแม่บุญล้ำจ้าขาดบ่ได้เลยอย่าไปอย่าไปอย่ามาวนแม่ ตอนนี้เด็กๆกะตำหมักพริกตำอีหยังไว้เป็นที่เรียบร้อย มาตำเลยจ้า ใส่น้ำปลาจักหน่อย
โคตรนิ่ง
นี่หมักหงที่เราเตรียมไว้ก็จะมีหมักนาวหมักนาวจากสวนเราเองพี่น้องน้ำได้หลาย ก็สิมีในกระถินเม็ดกระถิน มีกุ้งน้ำเด้อจ้าอาน้ำมันน้อย น้ำเฮาลวกหัวมัน เย็นออกก็ ยับมาน้องใบตองยับมาใกล้ๆเอ้า เหยียบยังระบาดพี่น้อง สิ เห็ด มาตกสมโพธิแล้วปะจัก หมักนาว สดๆจากสวนเราเองน้ำหลายๆพี่น้อง จะมาแม่นสิบ่ขมเด้อหมักนาวเฮา อืม แซ่บพี่น้อง เอาตอนมาหุงลงไปเลยจ้า ชุดใส่ ก็จะมายั่ว หมักหุงซะก่อน จังสิมาเอากุ้ง จ้า เทลงไปเลยอ่ะบัง ชึบ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน เป็นอะไรก็คือวนแถบบ่เนี่ยไป ห่วย
ไปแล้วกู
นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้องนี่
ตาย
ตำ มี นี่จ้าเมี่ยงมะกะถินเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวดาวจะซีมก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่ซีมก่อน
กินน้ำ
น้องใบตองเห็นบ่ใบตอง ปลั๊กไฟ เดี๋ยวดาวจะมาซีมก่อนเด้อ ขออนุญาตใส่มือจ้าจะแซ่บนี่ อืม
นะ ผักเกษตรก็บอกมาเป็นคือจังเห็น
อืม แซ่บ
เขาแกะค่ะ ไม่แต่หมากอ่อนนั่นแหละนี่หมากอ่อนแต่ว่าแกะ
ว่าว่ามัน
เอาใบเตย
ผักเครือเกษตร
เออ
ไม่ค่ะเป็น
เสกน้ำ
ล้างมาไหม ถ้ากระสีห่ออยู่ จำน้ำพี่น้อง อืมแซ่บ มาเลยพ่อใหญ่
มามาบอกเข้าไปเอาไปตั้ง
โอ้ยมึงกระเบิ่งนี่กูว่ากระเบิ่งนี่มันคักๆกัน
เออจักหน่อย ในห่อนั่น
โอ้
บ่เห็นบ่โอ้ยห่อในอัน
ใหญ่เลย
ห่ออิงอยู่ในอันนั้นนะกูก็ยังเห็นว่า
ไห้น่ะ โอ้ยเจอเป็นสะสองเช้าสองแรงก็บ่เห็น
นี่ไง นั่น มาดูโคกเลยกันก็ได้
เอ้ยอยู่น้ำแม่
นี่จ้ามีอังมีผักมีมะกะถิน
อยู่น้ำหลาน อยู่ก็อยู่น้ำกู
มีผักกระเสกนำยายสิกินกับหยัง
มันก็ คนละแนวนะ
จักเด็
อ้าว
เฮ็ดอยู่บ่เลย
ผู้นึงก็ขี้ข้านจนบ่มีบ่อนไว้
บ่
เออเอาใส่กันน้อย
เสกเมียงมะกะถินจ้ามากินนำกันเด้อตำบักหุ่งฝีมือดาว
กูหน่วยอันกูอัน มาแล้วบาดนี้
แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า นั่งน้ำพัดลมตัวนี้นะมันกายนะมันบ่ได้เย็นคือพัดลมตัวนั้นนะพัดลม
ไว้ต้ม
มา
พัดลมก็บ่คือพัดลมเนาะ
มัน
โอ้ย
ใบมันน้อย
มันคือตัวนั้นเนาะใบมันน่ะ
ใบน้อยๆแหลมๆก็ อันนั้น
ติ๊บนะเอาไปมาพี่มาหาไปตองพี่
อันนั้นมันอุ้ม
พ่อใหญ่เราบ่ได้กินข้าวเหนียว กินดีๆ
อืมเกษตรมันเป็นแซ่บๆเลยนะ เป็นแน่รู้ผู้แขกดี
มันเห็ดตอนมาหุงพอดีชุดใช้ <laughs> ตามจะบ่แตกออกแต่กัน
บอกให้ให้ตอนน้อยๆเออให้ตอนเด็ดขาดเลย ตอนน้อยรู้เหมือนตอนยาว เคยมากินเขาแล้ว เอาเนื้อผักเนื้อล่างหัวเนื้อผักหาหัว
ยำมาตัวเนาะ
หมากกระถินนี่ก็ที่นะเป็นอาหารอันดับหนึ่ง
เจ้าวะ
อยากได้บ่มีเขียวยามเดียว
เริ่มเบิดโควตา
ป้าพัน
ก็ต้องมาฝากคันแหละ
ยอดมันบ่งาม อืม มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปเป็นแม่ค้ามื้อนี้เฮาสิไปเป็นผู้ซื้อ พักผ่อนประมาณสองโมง ก็สิลงไปหาซื้อกับข้าว เราจะพาพี่น้องไปเลาะตลาดมื้อนี้พี่น้องไปเลาะซื้อเด้อจ้าบ่ได้ไปบ่ได้ไปขายมื้อนี้
พ่อก็บ่มาบอก
โอ้ยอย่าปากเจ้านะหิบกินฮะ กินบ่คือหมูนะ มุมมัม
เอาไข่เอาเข่าใส่ท้องเทือยังบ่เลย
หึ
ตอนบอกบอกไปต้องมันยังบ่เบิดเลยเอาหัวเข่าใส่ท้องเทือยังบ่เบิด
ตอน
ยาว
ตอนมันยาว <laughs> ม่วนข่าวจี้โตค่ะ
เขาม่วนเขาแล้ว
บ่บังหามบ่โน ไม่ดิม่วนข่าวแนวนี้ นี่
เสียง
กินหลายกว่าหมู่หางน้อยกว่าหมู่ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ผู้กิน แซ่บบ่ตัวเนาะ
ครับ
แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
คันบ่บ่แซ่บแล้วเรือนหาสิบ่ตามให้กิน <laughs> อู้พี่ดอก แป๊บเดียวสิเบิดเลย
อยากนั้นเอาโลดมันอยากจะปั่นให้
เด็กๆแซ่บแซ่บแต่ต้องพากันปลูกมังหุ่งมังหุ่งก็ได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ค่ะ มีอยู่อยู่สวนอยู่ในบ้านเนาะแต่มันมันกำลังเป็นดอกเนาะ
ตะกี้บอกมาขายไม่ยัง
คือสิพอได้กินอยู่เนาะ ยามใดเลยยามเกี่ยวข้าว <laughs> ยามนี้ก็ได้ซื้อกินไปก่อนโอเคจ้ะพี่น้องดาวก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า แซ่บๆนำกันเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อพี่น้องบ๊ายบายเด็กๆ
บ๊ายบาย